นะคะมาเป็นส่วนผสมนะคะในการทำถนนคีรีมาศรวมใจอำเภอคีรีมาศนะคะในการที่
สิบห้าบาท
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราขายล่ะ
มีกี่อย่างนะฮะมีกี่ประเภทครับ
อ๋อ ถ้าขายก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากระบวน
มาแล้วไปขายที่ไหนทำอะไรยังไง
เมื่อเริ่มทำงานเนี่ยประมาณตั้งขึ้นมาประมาณ
ต่อไปนี้แหละเราจะมีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆให้ได้มากขึ้นนะคะ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ทีนี้คณะนี้ต้องใช้เวลาทำงานเป็น
ของตรงนู้นด้วยเดี๋ยวพาไปชม
หารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทุกท่านนะครับก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ยางพารา ในจังหวัดสุโขทัยเริ่มที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ราคาของยางพาราถ้าเราปลูกกันเยอะๆมันก็จะทำให้ราคายางพาราตกลงไปทางรัฐบาลจึงสามารถที่ กระตุ้นนะครับกระตุ้นในเรื่องของยางพาราในเรื่องของราคา ได้มีรายได้มากยิ่งขึ้นมันก็เป็นเศรษฐกิจของร่วมโครงการทุกท่านจงประสบแต่ความสุขมีสุขภาพกายสุข
ถึงสามอำเภอแรกนะคะเรียนเชิญอำเภอเมือง
สัญจรสัญจรไปไหนเนี่ย
นะคะผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคเหนือค่ะสวัสดีค่ะท่านวาระ ค่ะ